สวัสดีค่ะพบกับสะเก็ดข่าวเรื่องแรกเป็นการแต่งแฟนซีให้เด็กสนใจแต่ทำไมทำไมเด็กไม่ดู ที่อนุสาวรีย์สุนทรภู่จังหวัดระยองจัดงานรำลึกถึงสุนทรภู่ค่ะมีขบวนแห่ตัวละครเดินนำมาโดยนางผีเสื้อสมุทร พอเดินผ่านไปตรงไหนหลายๆคนชอบค่ะแต่น้องคนนี้ไม่ชอบ
เขินก็ร้อนแล้วเขิน
กลัวนางยักษ์เหรอ
สงสัยจะกลัวนางยักษ์
ส่วนมุมนี้ขบวนจะสนุกแค่ไหนเสียงจะดังขนาดไหนก็ทำอะไรน้องไม่ได้หลับสบายเลยค่ะ สะเก็ดข่าวต่อมาที่โรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ในงานวันสุนทรภู่เหมือนกันนะคะแต่ละคนก็เหมือนหลุดออกมาจากวรรณคดีแต่งานนี้ค่ะเด็กๆหลายคนร้องไห้ถามคุณครูว่าทำไมเด็กๆร้องไห้กัน
เด็กแต่งหน้ามากันค่ะเลยจำตัวเองไม่ได้ค่ะเลยร้องไห้
จำเพื่อน
จำตัวเองไม่ได้เลยค่ะ
Okay. Okay. Yeah.
ส่วนสะเก็ดข่าวส่งท้ายไปที่งานเทศกาลกระท้อนหวานเมืองลพบุรีเปิดงานอย่างเป็นทางการแล้วค่ะโดยคุณปรัชญาเปปะตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดแน่นอนนะคะมางานแบบนี้ต้องชิมค่ะท่านรองบอกว่ากระท้อนที่เนี่ยเนื้อแน่นหวานกรอบอร่อยทุกลูกไม่เชื่อดูที่ตาเลยค่ะ
หวานหวานดูตาผมสิ
Wow.
แหมตาหวานเลยนะคะท่านแล้วพบกันได้ใหม่ในสะเก็ดข่าวสวัสดีค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ